พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหานะครับควายแม่ลูกมื้อนี้มีให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ เป็นชุดแม่ลูกนะครับ ตัวเมียทั้งหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังได มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จากรายการเฮ้ามื้อนี้
มีสองรายการได้ มีแตะโคมแม่ลูกค่ะมันนี่
สองรายการ แม่ลูกเลยพี่น้องเฮานะครับบ่ต้องไปรุ่นว่าโอ้ย มันสิท้องบ่น้อมันสิออกลูกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียน้อนะครับอันนี้คืออ่านได้สบายๆเลยพี่น้องครับ
แม่ส่งลูกทุกโตค่ะมันนี่
โอ้ยเบิ่งในลูกเพิ่นไหม
มาพี่มา
นี่จะตัวถ่ายดีๆพี่น้องเฮาดากต้นๆเบิ่งกินหญ้าเด้อพี่น้องเบิ่งกินหญ้า ป๊าดโถเบิ่งในเบียงพูดน่ะแม่ ควายน้อยแม่กินหญ้าพวดๆที่พูดน่ะ เบิ่งมีตัวงาม เบิ่งในเปียงพูดน่ะ โอ้เบอร์โทรมา
080
080
4
394
933
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ โทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องเฮานะครับเอาชุดแรกแห้งหมานมาเลยครับ
ชุดแรกเป็น แม่ลูกแรกค่ะเนี่ย
แม่ลูกลูกตัวแรก
ค่ะลูกตัวเมีย
ลูกไผ่ครับตัวนี้
ลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะ
ป๊าด
อายุ5 เดือน
5 เดือนนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาพูดนะเป็นไหนแม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สูง147บวกลบค่ะ
147บวกลบนะครับ เบิ้งให้ลูกเก่งเนาะ
จ้าให้ลูกเก่ง
แล้วมาเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นเด้อพี่น้องเล็บดีดีพี่น้องครับเบิ้งเล็บเพิ่น
เล็บโปดีค่ะ
พูนน่ะพูนน่ะงามบ่พี่น้องเฮา นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ
ไว้ตื่นคอ
ใส่กำลัง ใส่กำไรนะครับหน้าหลังครบเลยพี่น้องเฮา งามเลยพี่น้องครับแล้วเบิ่งถ่ายเพิ่นมากระดูกใหญ่เนาะ
มาแม่มาแม่ลูกมาแม่
ปานตัวผู้พี่น้องเฮาตัวนี้กระดูกใหญ่ๆ
กระดูกใหญ่ค่ะแข้งขาดี
โอ้พุ่นน่ะ กระดูกใหญ่หนังหลายนะครับ แล้วมาใส่กับเบิ่มพันล้านพร้อมนะครับ จักเดือนก่อนลูกเพิ่น
แม่ ลูก5 เดือนค่ะแม่เพิ่นผสมเพชรสยามไว้แล้วเดือนหนึ่งค่ะ
5 เดือน เดือนหนึ่งแล้วเพชรสยามเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
นะครับผสมเพชรสยามไว้แล้วเดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยลูกเพิ่นนะครับลูกได้5 เดือนเนาะ
จ้า
เบิ่งพุ่นขาบอกย่างไงพี่น้องครับ เหลืองปานขมิ้นนะครับงามคอแชงคอขาตั้งเทอเลอร์นะครับ เบิ่งเอาเลยพุ่น โอ้ แข้งขาดีนะครับทั้งคู่เลยโอ้ยคู่นี่ไหม แม่สูง147นะครับ
แม่นค่ะ
ลูกตัวแรกเดินตามเป็นตัวเมียลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ5 เดือน
คู่กันลูก
ในท้องเพิ่นเพชรสยามเนาะ
แม่นค่ะซื้อ2รุ่น3ค่ะเอาไป
ซื้อ2รุ่น3พี่น้องเฮานะครับแม่ก็สดลูกก็สวยงามๆเลย
รุ่นค่ะ
ควบนี่แบงค์จากบาทครับ
เปิดไว้ 69,000 บาทค่ะ
69,000 บาท
จ้า
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ถ่ายเบื้องด้านข้างลูกเพิ่นจักหน่อยนะครับ โอ้ลูกนี่เก่งคักเด้อพี่น้องเด้อขาใหญ่ๆลำต้นลำตัวลำชิ่งดีคักนะครับ พุ่นเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เบิ่งได้เปียงพุ่นชิ่งเพิ่น
ปีหน้าเลี้ยงอีกก็ได้กำไรแล้วไอ้นี่โคมนี่ บ่ฮอดปีหน้าหรอกนี่
เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพุ่น โอ้ย ชิ่งไหม ชิ่งดีครับเด้อลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเฮานะเขาก็ใหญ่นะครับขาก็ใหญ่หนังก็ดีสีก็งาม เบิ่งได้เปียงพุ่น โอ้ได้การ แล้วแม่นี่กระดูกใหญ่มากเนาะ
จ้า
150นี่ต้องได้เนาะตัวนี้เนาะ
น่าจะได้อยู่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่งลูกแรกไหม
แม่นค่ะ
147แล้วไหม
ผุดหน้าเขาก็ใหญ่
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น สดๆนะครับแม่สดลูกสวยแม่147ลูกตัวแรกตัวเมียนะครับลูกสาวเบิ้มพันล้านในท้องเพชรสยาม
ผสมเพชรสยาม
60,000 เท่าไหร่ก่อน
69,000 บาทค่ะ
69,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮา
ยาวมาก
ส่งฟรีให้ไกลปานใดนี่
ส่งฟรี100 โลค่ะ
100 กิโลเนาะ
จ้าผู้ใดอยากเปลี่ยนแม่พันธุ์ออกอยากเอาแม่พันธุ์ใหม่เข้าก็ได้คือเก่าค่ะ
ได้หมดเนาะ
แลกเปลี่ยนได้
หรือว่ามีควายผูยังแบบว่าอยากเปลี่ยนอยากโลออกได้หมดเนาะ
จ้า แม่นค่ะเปลี่ยนตืมได้ค่ะ
แลกเปลี่ยนได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ซื้อ2เอาไปรุ่น3นะครับแม่กับแม่ลูกกับแม่สวยๆเลย ตำนี้มีเนาะ
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
โอ้งามพี่น้องเฮานะครับปูน ตำนี้ว่ามีได้แม่ลูกเห็นผลงานได้พี่น้องครับนี่ว่ามันบ่เห็นผลงานเด้ เห็นผลงานนะครับเนี่ยการจ่ายลูกของเพิ่น เบิ่งชิงเพิ่นนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าต้นตัวลำชิงเพิ่นก็ดีแล้วจ่ายลูกก็ถือว่าดีนะครับ เนี่ยงามๆเลยพี่น้องเฮา อันนี้ควายเลี้ยงธรรมชาติได้ครับเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อขวดลูกเพิ่นอย่างงามนะครับ ไปมือตัวต่อไปเฮา มาเลยชุด2มาเลย มาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ้งชุดที่สองนะครับโอ้ ลูกตัวนี้ไหมเอาละเหรียญมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียเหมือนกันค่ะ
แม่ลูกลูกตัวเมียเหมือนเดิม
จ้า
แม่สูง
แม่สูง142ค่ะ
142บวกลบนะครับได้ลูกตัวแล้วครับตัวนี้
นี่ลูกสองค่ะนะ
ลูกสอง
ลูกสาวทะเลทอง สีขาว4 เดือนแล้วค่ะ
นี่นะครับบันนี้แม่ดิ
แม่ผสมเจ้าไม้ไว้ผ่านรอบพอดีค่ะ
แม่ผสมเจ้าไม้ไปแล้วนะครับพันหนึ่งรอบพอดีพี่น้องเฮานะครับ ได้ลำตัวยาวมากเนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะยาวอ้างค่ะ
ทางเขาเปิดกว้างนะครับสวยๆเลยอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
มาไม่ลูกอะแม่
ข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับย่างงามเลยปูน โอ้ยเบิ่งในเปียงเบิ่งลูกเพิ่น มาเบิ่งนะครับบัดนี้ผลงานการใจลูกเพิ่นนะครับลูกสาวเจ้า
ทะเลทอง
ทะเลทองพี่น้องเฮา โอ้ เบิ่งในเปียงแข้งขานะครับเนื้อหนัง ต้นตัวลำชิ่งนะครับกลมอูดหลูดเลยพี่น้องเฮา โอ้ยงามหลายเบิ่งในเปียง หัวโหนกนุ่นนะครับ อ่ะนี่ล่ะอย่าฝ่าไปยองเขาเพิ่นเพิ่นสิจับดิ เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ พูดน่ะ หนังข้อหยูดปูดเลยเบิ่งคอแข้งคอขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวเจ้าทะเลทองจะเดือนนะครับนี่
สีขาว4 เดือนค่ะ
3 เดือนกว่าพี่น้องเฮานะครับสี่เขา4 เดือนหนามูทูเลยนะครับโอ้ยยังงามเลย โธ่บ่ธรรมดาเด้เนี่ย ไปล่ะไปเอาหูตัวนี้ไหม
หูลึงคนคืออย่างนี้ไอ้
ไป บูถ่ายยังคักบัดนี่
เบิ่งในเปีย <laughs>
เป็นไดพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ โอ้โถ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 โอ้น้ำนมแม่เจงตัวนี้ไหม
เก่ง แม่บ่เด้
แม่สูง142เนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งครับเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นเจงคักบ่พูดน่ะ มาเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นนี่ล่ะพูด เบิ่งฐานเพิ่นนะครับเบิ่งฐานเต้านมเพิ่นบักไงนะครับโอ้ยสังพรน้ำนมเพิ่นดีล่ะแม่ตัวนี้ลำยาวเนาะ
ลำยาวค่ะ
ลำยาวนะครับได้สดๆเลยตัวนี้เนื้อหนังดีพร้อมสูง142นะครับลูกตัวที่ได้ก่อนนี่
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองยางน้ำก้นนะครับในท้องเข้าผสมยังก่อน
ผสมใหม่ไว้ผ่านรอบพอดีค่ะ
เจ้าไม้หนึ่งรอบนะครับลูกตัวเมียเดินตามทะเลทอง
จ้า
คมนี้ครับแบงบาทครับ
เปิดไว้69,000คือกันได้มาคมใดก็เลือกเอา
เอาราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อราคาเดียวกันนะครับ 69,000 บาทพี่น้องเฮาเนี่ย มีงบมีทุนนะครับผมแนะนำให้ยกเลยเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ งามเด้เบิ่งในเปียง ถ้าแม่นช่วงที่มัน ราคาพุ่งๆเนาะ
จ้า
หรือว่า พี่น้องกำลังหาเลี้ยงนะครับผมว่าตั้งแต่แม่มันเนี่ยถ้าท้องขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นราคานี้แล้วนะครับ เผลอๆเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่ได้ฟรีตัวหนึ่งแล้วนี่ผมว่าเนี่ยเบิ่งในเปียงพุ่นนะ ว้าโถงามนะครับ โอ้ หน้าตาทางเขาสวยนะครับ แล้วเบิ่งผลงานเพิ่นแหน่พี่น้องเฮานี่ไหม เบิ่งผลงานเพิ่นนะครับ โอ้ให้ลูกเก่งคักเด้อแต่ละตัวของเพิ่น ได้การเลย 69,000 บาทพี่น้องเฮา ราคาเปิดราคาห้องซื้อๆนะครับต่อรองได้ ตำนี้บ่มีนะครับ
แม่นค่ะมักคมใดเลือกเอาค่ะ
ส่งให้ฟรีคือเก่าเนาะ
ส่งฟรีคือเก่าค่ะ
ส่งให้ฟรีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปุ่นเบิ่งในเปียงชิ่งดี เบิ่งนี่แห้งคักพี่น้องเฮาปุ่นเบิ่งเพิ่นกินหญ้า เบิ่งเนี่ย โอ้ยมาโยกเอาพี่น้องครับตั้งคอกตั้งฟาร์มตั้งหลักไหม
มักคมใดเลือกเอาเลยเด้อค่ะ
เนี่ย มาโยกกันเลย งามเลยเนี่ยว่ามันธรรมดาเด้แต่ละตัวให้ลูกเจ๊งนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีทุกตัวเลย
หนาเบิดทุกตัวค่ะ
สิ่งดีเนาะหูพร้อมเนาะ
หู้
เบิ่งแน่พี่น้องครับ
ค่ะหู้
ย่างไปจับเอาอยู่ใส่ก็ได้เด้เนี่ย ขวนเบิ่งคิงเพิ่น สิ่งดีนะครับหนาตึ๊บเลยกระดูกกระเดี่ยวใหญ่สูงตัวนี้สูง147ปุ่นนี่ พูน ป้าดติดทองมานี่บ่แม่นหน่อยข่อยเนาะ รุ่นเอาเลยพี่น้องเฮานี่150นี่บ่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ถึงแท้
ลูกดีทุกโตค่ะดิ
พูน เบิ่งผลงานการใจลูกเพิ่นนะครับ โอ้ยบ่ต้องเลี้ยงหลายพี่น้องครับนี่ ได้แม่พันธุ์ดีๆนี่ใจลูกจังซี่นี่ เอาไปเลยนี่ ยกให้พี่น้องไปเลี้ยงเลยนี่เห็นบ่พุ่น เบิ่งได้เปียง
ไข่เป็ดไข่ไก่
<laughs> งามๆพี่น้องเฮางามงาม เอา มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับราคาเดียวกัน แล้วก็ไปรุ่น3หัวใจคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ 69,000 บาทนะครับอีกรอบนี้เบอร์โทร
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ โทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับเนี่ย เอา ตัวนี้อยากไปหาลูกเต้นเนี่ย
จ้ะ
โทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาเพิ่นนะครับ บ่หลายตัวพี่น้องเฮาให้พี่น้องได้เบิ่ง
ให้เพิ่นเบิ่ง
เบิ่งเนี่ย ควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับเลี้ยงง่ายๆจังซี่เลยพี่น้องเฮา อยู่นี่เฮาปล่อยเลี้ยงแบบนี้ได้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับอันนี้เพิ่นล้อมลวด ล้อมลวดไฟช็อตไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ เห็นบ่พุ่นหูเชื่องดี กินหญ้าแซวๆนะครับได้การเลย
กินยาดีค่ะ
โอ้งาม เอาโทรมาหาเพิ่นพี่น้องเฮาสะดวกโทรเบอร์มาสะดวกทักไลน์กับเบอร์นี้นะครับ add ไลน์หาเพิ่นเลย งามทุกตัวนะครับราคากับพ่อไปพ่อมา บ่ได้เวอร์ว่างอลังการนะครับแล้วให้ลูกตัวเมียทุกตัวพี่น้องเฮาเนี่ย ซื้อ เพิ่นว่ายังเหรอซื้อ4ได้6ติรุ่น 6ติ
แม่ค่ะซื้อ4รุ่น6
รุ่น6เนาะ
จ้ะ
โอ้ ปีหน้านี่มีเต็มคอกเลยเนาะ
เต็มคอกพอดีค่ะ
เต็มคอกเลยพี่น้องเฮาเอามักตัวใดยังทั่วมาพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีทุกคนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ